Welcome BACK to Channel กระบะตัวจริงเสียงจริงที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว ในปี 2025 Toyota Hilux โฉมใหม่ล่าสุด ที่ทำให้ทั้งตลาดกระบะต้องสะเทือนใครที่ชื่นชอบความแกร่งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังทันทีที่มองเห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่ามันมีเสน่ห์และดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดเต็มระบบกรอบไฟทรงเหลี่ยม ให้ความรู้สึกแข็งแรงด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่ทำให้ภาพลักษณ์ดุดันขึ้นไปอีกกันชนหน้าทำใหม่ ให้สปอร์ตและเท่ขึ้นกว่าเดิมทุกรายละเอียด ด้านหน้าดูมีความเป็นอนาคตมากขึ้น แต่ยังคง DNA ความแข็งแกร่งของ Hilux เอาไว้แบบเต็มๆ ด้านข้างตัวรถเส้นสายถูกออกแบบให้เฉียบคมขึ้นซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้น บ่งบอกถึงความบึกบึน และยังมาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ที่ดูบึกบึนมากกว่าเดิม เมื่อมองจากมุมไกลจะเห็นได้เลยว่าคันนี้คือกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ท้ายกระบะปรับโฉมใหม่ ไฟท้ายเลดทรงสวย และเพิ่มดีไซน์ที่ดูทันสมัยขึ้นฝาท้ายมีชื่อ Hilux เด่นชัดบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจ และความเป็นตำนาน ภายในห้องโดยสารปี 2025 ครั้งนี้ โตโยต้าจัดเต็ม เพื่อความสบายของผู้ขับขี่ และผู้โดยสารบรรยากาศข้างในให้ความรู้สึกหรูหรามากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นแบบ soft touch เพิ่มความพรีเมียม ให้กับกระบะคันนี้แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ จอสัมผัส ขนาดใหญ่ ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบเบาะนั่ง ดีไซน์ใหม่ให้ความสบายทั้งเดินทางใกล้และไกลความเงียบภายในห้องโดยสารก็ถูกปรับปรุงอย่างชัดเจนลดเสียงรบกวน จากภายนอกให้รู้สึกได้ว่ากระบะคันนี้มีความเงียบไม่ต่างจากรถ SUV คันหรู นอกจากนี้ยังมาพร้อมช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งระบบเสียงคุณภาพสูง ที่ให้ความบันเทิงเต็มอิ่ม ทุกการเดินทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลใหม่ล่าสุด ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย โตโยต้าไม่ทำให้ผิดหวัง Hilux 2025 มา พร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่จัดเต็มทั้งระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การขับขี่ ทั้งในเมืองและนอกเมืองมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม มาดูกันที่หัวใจสำคัญของกระบะคันนี้เครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาใหม่ ตอบโจทย์ทั้งพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน Hilux 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานแต่ครั้งนี้ปรับจูนใหม่ ให้แรงม้ามากขึ้น และแรงบิดมหาศาล เพื่อให้ลากของหนักหรือวิ่งทางออฟโรดได้สบาย อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีไฮบริดดีเซลใหม่ ที่เป็นไฮบริดครั้งแรกของ Hilux ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิม ช่วงล่างใหม่ที่ปรับจูนให้เกาะถนนและซับแรงสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ขับในเมืองก็สบายออกนอกเมืองขึ้นเขาลงห้วยก็มั่นใจ สำหรับคนที่ชอบความอเนกประสงค์โตโยต้าจัดให้ทั้งรุ่น 4 ประตู Double Cab รุ่น Smart Cab และรุ่นตอนเดียวตามการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานหรือใช้ขับเที่ยว Hilux 2025 ก็พร้อมตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบ ราคาเปิดตัวในไทยของรุ่นใหม่นี้ถือว่าน่าสนใจมาก เพราะโตโยต้าพยายามตั้งราคาให้เข้าถึงง่าย โดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9 หลักต้นๆ ไปจนถึงรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกออปชั่น และระบบขับเคลื่อน4ล้อราคายังคงแข่งขันได้ในตลาดกระบะของไทยอย่างสมบูรณ์แบบ และแน่นอนว่ารุ่นท็อปมาพร้อมฟังก์ชันครบครันทั้งจอขนาดใหญ่เบาะไฟฟ้ากล้องรอบคัน และระบบขับเคลื่อน 4WD ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ให้ลุยได้ทุกสภา